โอเคครับตัวต่อไปที่เราจะมาพูดกันนะก็คือตัวสตาร์ไลท์เบอร์2มันคือยาเผาผลาญไขมันเนี่ยครับแต่อธิบายนิดนึงหลักการของมันก็คือการเผาผลาญไขมันตัวนี้มันไม่ได้เผาผลาญไขมันที่อยู่ในกระแสเลือดนะครับตัวนี้มันจะเป็นลักษณะของยาถ่าย เพราะฉะนั้นในการลดไขมันของมันมันไม่ได้ลดในกระแสเลือดแต่มันไปลดไขมันก่อนการดูดซึมในลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่ครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันคือยาถ่าย ต้องใช้ระยะเวลามันไม่สามารถแบบว่ากินทันทีปุ๊บจะลดทันทีเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้กินอย่างน้อยประมาณสักเดือน2เดือนกินไปประมาณเดือน2เดือนแล้วคุณลองไปวัดค่าไขมันดูมันจะค่อยๆลดลงอย่างช้าๆครับใครที่แบบไขมันในเลือดสูงพวกนี้ควรจะทานยาแพทย์แผนปัจจุบันควบคู่กับยาหมอเส็งไปด้วยจะดีครับนอกจากจะเผาผลาญไขมันก่อนที่ร่างกายจะดูดซึมภายในลำไส้ได้แล้วอ่ะ ยังสามารถใช้ในเรื่องของการขับถ่ายได้เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกพวกนี้สามารถมาดูยา ตัวเผาผลาญไขมันพวกนี้ทานได้แต่ทีนี้อธิบายไปนิดนึงยาขับถ่ายมันมีหลายประเภทยกตัวอย่างเช่นยาขับถ่ายประเภทสมุนไพรยาขับถ่ายประเภทใบส้มป่อยหรือว่ายาขับถ่ายประเภทดีเกลือฤทธิ์ในแต่ละประเภทพวกนี้ฤทธิ์มันจะไม่เหมือนกันบางคนตอบสนองต่อยาขับถ่ายประเภทดีเกลือก็จะถ่ายได้ดีหรือบางคนไม่ตอบสนองต่อยาขับถ่ายประเภทสมุนไพรก็อาจจะกินแล้วไม่ได้เห็นผลอะไรใครที่แบบกินยาขับถ่ายประเภทดีเกลือแล้วกินยาขับถ่ายของโรงพยาบาลแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยออกลองมาทานตัวยาขับถ่ายตัวนี้ดู บางทีร่างกายของท่านอาจจะตอบสนองต่อยาตัวนี้ได้ดีกว่ายาพวกนั้นก็ได้นะครับ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ท้องผูกแล้วกัน